อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร
ยังไม่ได้บอกกันเลยว่าจะเดินยังไง
การเดินระยะที่หนึ่ง
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่าง ขวาย่าง ซ้ายย่าง
ระยะที่สอง
ยกหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ
ระยะที่สาม
ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ
ระยะที่สี่
ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ
ระยะที่ห้า
ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ เหยียบหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ เหยียบหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ เหยียบหนอ
ระยะที่หก
ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ
สวากขาโต ภะคะวะตา
ธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแบบพึงยนต์ และก้าวนับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล งามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจครอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต
วะโต
สาวก
สาวกสังโฆ
อุชุ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา
เดินมาเลยอ่ะ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ทรงได้สาวกศาสดา
พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเจ็ดบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเรือตรา พระโคนกหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมวิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
ปางเมื่อพระองค์ปรมพุท
ทวิสุทธศาสดา
สวัสดีครับ ชื่อนายจิรพัฒน์เมฆเมคาครับมสี่ทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายชินกิจวิริยผลนะฮะ เอ่อชั้นม .สี่ ทับหนึ่งเลขที่สองนะฮะ
สวัสดีครับผมชื่อนายชัยทองมากชั้นม .สี่ ทับหนึ่งเลขที่สามครับ
สวัสดีค่ะนายธนทัศน์เทียมชนเลขที่สี่มสี่ทับหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อนายพันธพรบุญกว้างครับม .สี่ ทับหนึ่งเลขที่ห้าครับ
ชื่อผมชื่อนายอัศวินมากจันทร์ครับ อยู่ม .สี่ ทับหนึ่งเลขที่หกครับ
สวัสดีฮะ ผมชื่อเด็กชายพงษ์ธรนงรัตน์อยู่ม .สี่ ทับหนึ่งเลขที่เจ็ดครับ
ครับทุกท่านก็ผมก็เด็กชายสารพัฒน์กิจการนะครับเลขที่เอ่อแปดนะครับห้องสี่ทับหนึ่งก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมศิลวิทย์เกจุยครับ เลขที่ เก้า สี่ทับหนึ่งครับ สวัสดีครับ กระผม นามว่า นายอัครพลสุขสมบูรณ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบขอบคุณครับ
ครับ ธนพลตีเพชรเลขที่สิบเอ็ดม สี่ทับหนึ่งครับ
ครับ ชื่อกิติพลโสรัตนชัยครับ เลขที่สิบสองม สี่ทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับทิติพัฒน์จันทนาเลขที่สิบสามครับ
สวัสดีครับ ชื่อภควัฒน์จุลมงคลอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีสี่ห้องหนึ่งเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวริชาเห็นชอบดี ชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบห้าค่ะ
องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาและสาทร
สวัสดีครับมา
ชาวโซเชียลแคม
อ้าวจอโซเชียลแคม
วันนี้เรามาเดินจงกรมกัน
เอารูปฟังรูป
เพื่อนยังไม่มาเลยเสียแย่จัง
มองกล้องด้วย
สวัสดีครับ ทิติพัฒน์จันทนาคมสี่ทับหนึ่งเลขที่สิบสามครับ